สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนนะคะหน่วยที่ห้านะคะคือหลักการบัญชีสำหรับผลิตภัณฑ์หลักนะคะผลิตภัณฑ์หลักคืออะไรนะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้ว นะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วครูบอกว่าในกระบวนการผลิตสินค้าเนี่ยนะคะในกระบวนการผลิตสินค้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยสินค้าที่ผลิตออกมามันอาจจะมีหลายชนิดด้วยกันนะคะ ทีนี้หลายชนิดด้วยกันนะมันก็จะมีชื่อของมันนะคะเราว่าสินค้าชนิดไหนเรียกว่าผลิตภัณฑ์หลัก ชนิดไหนเรียกว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้หรือเรียกว่าผลิตภัณฑ์ร่วมเราจะต้องเรียกให้ถูกก่อนนะคะทีนี้นักเรียนลองมาครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งดูตัวอย่างของครูอีกครั้งหนึ่งนะคะสมมุติในกระบวนการผลิตสินค้าเขาใช้ต้นทุนในการผลิตเท่ากับ เก้าหมื่น บาท ทบทวนของเก่านะลูกเนี่ยนะคะใช้ต้นทุนในการผลิต เก้าหมื่น บาทเขาได้สินค้าออกมาสามชนิดคือสินค้ากสินค้าคและสินค้าก คนะคะสินค้ากและสินค้าขเป็นผลิตภัณฑ์หลักของกิจการส่วนสินค้าคนั้นเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ นะคะสินค้าทั้งสามชนิดนี้ใช้ต้นทุนร่วมกันคือ เก้าหมื่น บาทนะคะทีนี้เขามีผลิตภัณฑ์หลักสองตัวคือสินค้ากกับสินค้าข สินค้ากกับสินค้าขนี้เราจะเรียกมันว่าผลิตภัณฑ์ร่วม นะคะผลิตภัณฑ์ร่วมคืออะไรผลิตภัณฑ์ร่วมคือ ผลิตคือสินค้าที่ผลิตออกมาขายแล้วมีความสำคัญเท่ากันคือสินค้าที่ผลิตออกมามากกว่าหนึ่งชนิดนะคะอาจจะสองชนิดสามชนิดแล้วมันมีความสำคัญเท่าๆกันเราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ร่วมใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตว่าไอ้ เก้าหมื่น บาทนี้นะคะมันเป็นต้นทุนของสินค้าสามชนิดใช่ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการแบ่งต้นทุนให้สินค้าทั้งสามชนิดนี้โดยเป็นแบ่งให้ผลิตภัณฑ์ร่วมและผลิตภัณฑ์พลอยได้ใช่ไหมคะทีนี้ลำดับขั้นในการแบ่งการแบ่งเราเรียกว่าการปันส่วนนะคะปันส่วนค่าใช้จ่ายหรือปันส่วนต้นทุนให้ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดใช่ไหมคะทีนี้การแบ่งเนี่ยนะคะลำดับขั้นของการแบ่งเนี่ยลำดับที่หนึ่งเราจะต้องแบ่งต้นทุนนั้นให้ผลิตภัณฑ์พลอยได้เป็นลำดับที่หนึ่งนะคะเมื่อแบ่งให้ผลิตภัณฑ์พลอยได้เสร็จแล้วเราถึงจะมาแบ่งให้ผลิตภัณฑ์หลักซึ่งเราอาจจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ร่วมก็ได้นะคะทีนี้ผลิตภัณฑ์พลอยได้สอนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้นั้นมันมีสองกรณีคือไม่รับการแบ่งต้นทุนไม่ปันมาให้ก็คือไม่มีต้นทุนไม่ต้องเอามา เก้าหมื่น นี้ไม่ต้องแบ่งให้คอนะคะคือกรณีที่หนึ่งแล้วกรณีที่สองก็คือแบ่งมาให้ปันส่วนมาให้นะคะแสดงว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้นั้นมีสองกรณีคือมีต้นทุนกับไม่มีต้นทุน ไม่มีต้นทุนคือไม่ได้รับการปันส่วนค่าใช้จ่ายมานะคะ ถือว่าไม่มีต้นทุนเลย ขายได้เท่าไหร่เป็นรายได้เท่านั้น กับได้รับการปันส่วน อันนี้เราเรียนเรียบร้อยแล้วบทก่อนนั้นนะคะ เมื่อกี้ครูบอกว่าเมื่อเราจัดการกับผลิตภัณฑ์พลอยได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเหลือผลิตภัณฑ์ร่วม จากตัวอย่างนี้นะคะ มีผลิตภัณฑ์ร่วมอยู่สองตัว คือผลิตภัณฑ์กและผลิตภัณฑ์ขใช่ไหมคะ สมมุติเราไม่ปันส่วนให้ผลิตภัณฑ์พลอยได้ แสดงว่าต้นทุน เก้าหมื่น นี้จะเป็นของผลิตภัณฑ์กและผลิตภัณฑ์ข เราก็จะต้องมาแบ่งนะคะ จะต้องมาแบ่งว่าจะให้ผลิตภัณฑ์กเท่าไหร่ ผลิตภัณฑ์ขเท่าไหร่ ผลิตภัณฑ์กกับขเราเรียกมันว่าผลิตภัณฑ์อะไรคะลูก ผลิตภัณฑ์ร่วมนะคะ นะคะ นี่เข้าใจยังคะ เราจะแบ่งต้นทุนให้กับผลิตภัณฑ์ หลักหลายๆผลิตภัณฑ์ ซึ่งเราเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์ร่วมนะคะ นักเรียน ทีนี้ ดูในชีตครูก่อนนะคะ การปันส่วนต้นทุนร่วม เก้าหมื่น ตรงนี้นะคะ การปันส่วนต้นทุนร่วมให้ผลิตภัณฑ์หลัก หรือผลิตภัณฑ์ร่วมเนี่ยนะคะ นะคะ มีวิธีการปันส่วนอยู่ สาม วิธี การปันส่วนหรือจะเรียกว่าแบ่งก็ได้ ถ้าเรียกว่าแบ่งก็เข้าใจง่ายๆนะคะ แต่ภาษาบัญชีเขาเรียกว่าการปันส่วนนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม วิธีนะคะ นะคะ วิธีที่หนึ่ง การแบ่งนะ มีวิธีแบ่งอยู่ สาม วิธี วิธีที่หนึ่งเรียกให้ถูกก่อน วิธีที่หนึ่งเรียกว่าวิธีมูลค่าตลาดหรือมูลค่าขายสัมพันธ์ ดูในหนังสือก่อนก็ได้ค่ะ ดูในหนังสือนะคะ หน้า หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะลูก หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ การปันส่วน หันเห็นหรือเปล่าเนี่ย การปันส่วนต้นทุนร่วมให้ผลิตภัณฑ์หลักหรือผลิตภัณฑ์ร่วมร่วมเนี่ยนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม วิธี วิธีที่หนึ่ง วิธีมูลค่าตลาดหรือมูลค่าขายสัมพันธ์ ซึ่งจะแบ่งย่อยออกเป็นอีก สอง วิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งเนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็นอีก สอง วิธี แล้ววิธีที่สองเรียกว่าวิธีอัตรากำไร ขั้นต้นคงที่ แล้ววิธีที่สามเรียกว่าวิธีจำนวนหน่วยของผลิตภัณฑ์นะคะ มีด้วยกัน สาม วิธีใหญ่ ถ้ารวมเป็นย่อยๆก็คือ ห้า วิธี ห้า วิธีนี้คืออะไรคะลูก ห้า วิธีนี้คือการแบ่งต้นทุนให้ผลิตภัณฑ์ร่วมนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม วิธีใหญ่ๆ และถ้าเอาย่อยมารวมด้วยก็กลายเป็น ห้า นะคะ ทีนี้ดูในชีทครูก่อนนะคะ วิธีที่หนึ่ง เอาวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งเมื่อกี้นี้ วิธีมูลค่าตลาด หรือมูลค่าขายสัมพันธ์ แบ่งออกเป็น สอง วิธี อันเนี้ยวิธีนี้มี สอง วิธี นะคะ มี สอง วิธี นะคะครูเขียน หนึ่งจุดหนึ่ง วิธีมูลค่าขายณจุดแยก วิธีมูลค่าขายณจุดแยก หมายความว่าเวลาเราผลิตสินค้าออกมาพอถึงจุดแยกแล้วนะคะ เราก็ขายสินค้าเลยนะคะ ไม่ผลิตต่อ วิธีมูลค่าขายณจุดแยกนี้ เราจะใช้กรณี ที่เมื่อเราผลิตเสร็จแล้วเราก็ขายสินค้าเลย เราจะไม่ผลิตต่อ สินค้าที่เราผลิตออกมาค่ะออกมาแล้วเนี่ยนะคะ มันมีวิธีทำได้สองวิธีคือผลิตเสร็จณจุดแยกปุ๊บ เราก็สามารถถ้าสินค้ามันสมบูรณ์แล้วก็สามารถขายได้ทันที หรือเมื่อถึงจุดแยกปุ๊บ เมื่อแยกสินค้าออกมาเป็นกขอปุ๊บแล้วเนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์พอ เราก็มาผลิตมันต่อนะคะ อันนั้นเราเรียกว่าเราผลิตต่อ การผลิตต่อก็ใช้ต้นทุนต่อนะคะ ทีนี้วิธี หนึ่งจุดหนึ่ง ของครูเนี่ยนะคะ การจะปันส่วนต้นทุนอันนี้นะคะ เราจะใช้กรณีที่เราไม่ผลิตต่อนะคะ นะคะ เขาเรียกวิธีนี้ว่าวิธีมูลค่าขายณจุดแยก นักเรียนดูตัวอย่างที่ ห้าจุดหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะลูก นะคะ ตัวอย่างที่ ห้าจุดหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะ ครูสรุปเธอไปอ่านเองนะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ ครูสรุปโจทย์ออกมาก่อน นะคะ นะคะ ครูสรุปโจทย์ของข้อ ห้า ห้าจุดหนึ่ง ตัวอย่างที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะลูก สรุปว่า อันนี้มันเป็นบริษัทฟาร์มโชคชัย แดรี่ฟู้ดนะคะ เขาผลิตนมนะคะ โดยใช้น้ำนมดิบนะคะ นักเรียนดู เขามีต้นทุนร่วมกันเนี่ยนะคะ เขามีต้นทุนอยู่เท่ากับนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ย เขาก็ผลิตได้นะคะ ผลิตได้น้ำนมส่วนข้น กับหางนมนะคะ ผลิตสินค้าได้สองอย่าง สองชนิด ชนิดแรกเรียกว่าน้ำนมส่วนข้น และชนิดที่สองเรียกว่าหางนม ตรงนี้คือจุดแยกใช่ไหมคะ เขามาผลิตมาได้สินค้าสองชนิด สินค้าทั้งสองชนิดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ร่วมกัน คือมีความสำคัญเท่ากัน คือเป็นหลักทั้งคู่ <coughs> ต่อนะคะ เมื่อกี้ครูไอไปซะแล้วนะคะ เขาผลิตได้สินค้าสองชนิดคือน้ำนมส่วนข้นและหางนมทั้งสองอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์หลัก เราเรียกมันว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ ครูสรุปโจทย์มาได้ว่าเขาผลิตน้ำนมนมข้นได้ ยี่สิบห้า แกลลอน ยี่สิบห้า แกลลอน มีราคาขายแกลลอนละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เขาขายไป ยี่สิบ แกลลอน ผลิตได้ ยี่สิบห้า ขายไป ยี่สิบ แกลลอน ขายไม่หมดใช่ไหม แสดงว่าเหลือ ห้า แกลลอนนะคะ ส่วนหางนมเขาผลิตได้ เจ็ดสิบห้า แกลลอนนะคะ แกลลอนราคาขายแกลลอนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เขาขายไป สามสิบ แกลลอนนะคะ แล้วมันก็จะเหลือ สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ผลิตได้ เจ็ดสิบห้า อันนี้ครูสรุปโจทย์มา ให้ทำ ให้ทำก็คือที่จะให้เราทำเนี่ยนะคะ ที่เรากำลังจะเรียนอยู่เนี่ย ก็คือให้เราแบ่ง ต้นทุน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตรงนี้ให้กับสินค้าที่เรียกว่า น้ำนมส่วนข้นและหางนม อันนี้เป็นกรณีที่เขาถึงจุดแยกปุ๊บแล้วเขาก็ขายเลยนะคะ เราจะมาดูซิว่าเราจะแบ่งอย่างไร การแบ่งวิธีนี้เราเรียกว่าการแบ่งโดยใช้มูลค่าขายณจุดแยกนะคะ เราจะดูตัวอย่างหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะลูกนะคะ เปิดมาดูตัวอย่างวิธีการปันนะคะ การปันส่วนต้นทุนร่วมให้สินค้าสองชนิดนะคะ ดูหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ นักเรียนอยู่ตรงท้ายหน้านะคะ มองเห็นไหมเนี่ย ครูขยายจอแล้วมองเห็นไหมอ่ะ นี่นะคะ อยู่ตรงท้ายหน้าของหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะ การปันส่วนต้นทุนร่วมนะคะ จะทำเป็นตารางก็ได้นะคะ การปันส่วนต้นทุนร่วมก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่คอลัมน์นะคะ เอาจำนวนหน่วย จำนวนหน่วยที่ผลิตได้นะ ช่องนี้เอาไว้ใส่จำนวนหน่วยที่ผลิตได้ นี่เป็นแกลลอนใช่ไหมคะ ราคาขายต่อหน่วยนะคะ มูลค่าขายนะจุดแยก และอันนี้คือปันส่วนต้นทุนร่วม ปันส่วนต้นทุนร่วมที่อันนี้ก็คือช่องนี้ก็คือเราจะปันให้นะคะ ปันให้ให้ให้สินค้าตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะคะ อันนี้ชื่อสินค้าค่ะ น้ำนมส่วนข้นกับหางนมใช่ไหมคะ น้ำนมส่วนข้นผลิตได้ยี่สิบห้าแกลลอน อันนี้เจ็ดสิบห้าแกลลอน ราคาขายต่อหน่วย สองร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ มูลค่าขายณจุดแยก มูลค่าขายณจุดแยก จุดแยกคือแยกสินค้ามาได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นน้ำนมส่วนข้นและหางนม เราหามูลค่าขายณจุดแยกโดยเอา หน่วยที่ผลิตได้คูณ ราคาขายก็ต่อหน่วยก็จะเป็นเท่ากับ เจ็ดพัน อันนี้ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น กับห้าร้อย รวมเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บรรทัดนี้คือมูลค่าขายณจุดแยกนะคะ แสดงว่าถ้าเราขายสินค้าได้ทั้งหมดเนี่ย เราจะมีมูลค่าขายเท่านี้นะคะ เราจะอันนี้มูลค่าขายตรงนี้ เราจะมาแบ่ง เราจะเอาต้นทุนเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ต้นทุนของเขามีเท่าไหร่คะลูก สินค้าสองชนิดนี้มีต้นทุนเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งให้น้ำนมข้นก่อนนะคะ วิธีการคิดอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้นะคะ วิธีการคิด นะคะ เอา มูลค่าขายณจุดแยกของน้ำนมส่วนข้นสินค้าชนิดที่หนึ่ง มูลค่าขายณจุดแยกของสินค้าชนิดที่หนึ่งก็คือ เจ็ดพัน หารด้วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อันนี้คือมูลค่าขายรวมค่ะ มูลค่าขายรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อันข้างบนคือมูลค่าขายของสินค้าตัวที่หนึ่ง คูณด้วยต้นทุนร่วมค่ะ ต้นทุนร่วม หนึ่งหมื่นสี่ พัน ออกมาเท่ากับ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย อันนี้คือ ต้นทุนที่ได้รับการปันส่วนของน้ำนมส่วนข้นตัวที่หนึ่งนะคะ สินค้าตัวที่หนึ่ง สินค้าตัวที่สองค่ะ สินค้าตัวที่สองมีมูลค่าขายณจุดแยกคือ หนึ่งหมื่น กับ ห้าร้อย เอาตรงนี้มาใส่ใช่ไหมคะ หารด้วยมูลค่าขายรวม แล้วคูณด้วยต้นทุนร่วม ผลออกมาได้ แปดพันสี่ร้อย แปดพันสี่ร้อย นะคะ สองตัวนี้จับบวกกันก็ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสี่พัน อันนี้คือคำตอบค่ะ อันนี้คือคำตอบที่ได้ว่า สินค้าตัวที่หนึ่งมีต้นทุนเท่ากับ ห้าพันหกร้อย สินค้าตัวที่สองคือหางนมมีต้นทุนเท่ากับ แปดพันสี่ร้อย สองตัวรวมกันก็เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน อันนี้คือการแบ่งต้นทุนให้กับผลิตภัณฑ์ทั้งสองชนิด เราก็แบ่งได้แล้วนะคะ แบ่งได้แล้วโดยใช้อะไรคะลูก โดยใช้มูลค่าขายณจุดแยกนะคะ มูลค่าขายณจุดแยกต้องหามูลค่าขาย มูลค่าขายหามาจากไหนคะ เอาหน่วยที่ผลิตได้คูณราคาขายต่อหน่วย เราเรียกว่ามูลค่าขายนะคะ นะคะ อันนี้เราปันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ มาดูต่อค่ะลูก หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เราจะมาหาต้นทุนผลิตต่อหน่วยของสินค้าแต่ละชนิด อันนี้สินค้าตัวที่หนึ่งคือน้ำนมข้น อันนี้คือสินค้าตัวที่สองนะคะ ต้นทุนต่อหน่วยคืออะไรนะ ต้นทุนต่อหน่วย รู้อยู่แล้วนะเด็กบัญชีต้นทุนต่อหน่วยนะคะ ต้นทุนต่อหน่วยของน้ำนมข้น เอา ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย มาจากไหนที่ได้รับปันมาเมื่อกี้นี้นะคะ แสดงว่าน้ำนมข้นมีต้นทุน ห้าพันหกร้อย ได้รับปันมาใช่ไหมคะ ผลิตได้ ยี่สิบห้า แกลลอนนะ ยี่สิบห้า มาหาร ก็ได้ต้นทุนเท่าไหร่คะ ต้นทุนแกลลอนละ สองร้อยยี่สิบสี่ บาท สองร้อยยี่สิบสี่ บาทใช่ไหมคะ ผลิตได้ ยี่สิบห้า แกลลอน ครูเขียนไว้ก่อน เขาขายไปจากโจทย์เนี่ย เพราะเดี๋ยวต้องใช้ประโยชน์ เขาขายไป ยี่สิบ แกลลอน แสดงว่าเหลือ ห้า แกลลอนนะคะ เหลือ ห้า แกลลอนด้วยกันนะคะ ตัวที่สองหางนม หางนมเอา แปดพันสี่ร้อย เมื่อกี้นี้ที่ได้รับปันมา หารด้วย เจ็ดสิบห้า คือผลิตได้ เจ็ดสิบห้า แกลลอน ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ก็คือต้นทุนการผลิตนะคะ แกลลอนละ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ขายไป สามสิบ ก็เหลือเท่าไหร่คะ สี่สิบห้า นะคะ อันนี้เราหาต้นทุนต่อหน่วย หาเป็นไหม ต้นทุนต่อหน่วยก็คือเอาต้นทุนที่ได้รับการปันส่วน หารด้วยหน่วยที่ผลิตได้ ทีนี้เราจะลองมาแสดงในงบกำไรขาดทุนนะคะ นะคะ เราจะแสดงในงบกำไรขาดทุน อันนี้เรามีสินค้าสองชนิดใช่ไหมคะ คือน้ำนมส่วนข้น กับหางนมแล้วก็มียอดรวมนะคะ งบกำไรขาดทุนก็ราคาขาย มันเขียนราคาขายไม่ถูกนะเนี่ย มันต้องเขียนว่า ขายนะคะ นะ ขายหรือขายสินค้านะคะ ขาย นมน้ำนมข้นมียอดขาย ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย มาจากไหนคะ ห้าพันหกร้อย เขาขายไปกี่หน่วยคะลูก เขาขายไปกี่หน่วยคะ เขาขายไปยี่สิบหน่วยนะคะลูก เขาขายไปยี่สิบหน่วยนะคะ หน่วยละสองร้อยแปดสิบก็ได้ ห้าพันหกร้อย นะคะ หางนมขายไปสามสิบหน่วย เมื่อกี้เขียนไว้นะคะ หางนมขายไปสามสิบหน่วย ราคาขายหน่วยละหนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ สี่พันสองร้อย อันนี้ยอดรวม ขายหักด้วยต้นทุนขายนะคะ ต้นทุนขายประกอบไปด้วยต้นทุนผลิตหรือต้นทุนที่ได้รับการปันส่วนเมื่อกี้นี้นะคะ นะคะ แล้วหักด้วยสินค้าคงเหลือปลายงวด สินค้าคงเหลือปลายงวดก็คือที่เราขายไม่หมดใช่ไหม นะคะ น้ำนมข้นมันเหลือกี่หน่วยนะเมื่อกี้นี้ น้ำนมข้นเหลือห้าหน่วยนะคะ ห้าหน่วยคูณต้นทุนผลิตหน่วยละสองร้อยยี่สิบสี่บาท เพราะนั้นสินค้าคงเหลือมียอด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เอามาลบนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ หางนมเหลือสี่สิบห้าหน่วย หน่วยละหนึ่งร้อยสิบสองบาท หน่วยละหนึ่งร้อยสิบสองบาทคือตรงนี้ค่ะ นะคะ หนึ่งร้อยสิบสองบาทคือต้นทุนผลิตใช่ไหม สินค้าคงเหลือจะต้องแสดงด้วยราคาทุนนะคะ ก็ได้เท่านี้ค่ะ อันนี้ก็ลบกันได้ตัวนี้ อันนี้คือต้นทุนขาย ของสินค้าชนิดที่หนึ่ง เอาต้นทุนขายไปลบยอดขายเราได้กำไรขั้นต้นนะ เอาขึ้นไปลบ เอานะ เอาตัวนี้เนี่ยเอามาทำอะไรกันคะลูก ลบกัน นะคะ ได้กำไรขั้นต้น อันนี้ยอดรวม พอได้กำไรขั้นต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาลองหาอัตรากำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้นของสินค้ากอได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ได้ แปดร้อยสี่สิบ และกำไรขั้นต้นรวมของสินค้าสองชนิดคือได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท หาอัตรากำไรขั้นต้น อัตรากำไรขั้นต้นหาไงคะ นี่เขาหาไว้ให้ดูนะคะ หาทีละชนิด ของสินค้าชนิดที่หนึ่งน้ำนมส่วนข้น อัตรากำไรขั้นต้นก็คือเอากำไรขั้นต้นหารด้วยยอดขายคูณด้วยหนึ่งร้อย เราได้มาเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรกำไรขั้นต้น แปดร้อยสี่สิบ หารด้วยยอดขายคูณด้วยหนึ่งร้อยหารได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้รวมก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็หาผิด รวมก็เอาอันนี้สิคะลูก กำไรขั้นต้นตัวนี้นะคะ หารด้วยยอดขายคูณด้วยร้อยนะคะ เราก็ได้ อัตรากำไรขั้นต้นนะคะ เราปันส่วนไปได้แล้วหนึ่งวิธีนะคะ หนึ่งวิธีนะคะ นะคะหนึ่งครูเขียน หนึ่งจุดหนึ่ง ไว้ คือวิธีมูลค่าขายณจุดแยกนะคะ ต่อมาเราจะดูวิธีที่สอง สงสัยต้องไปอีกคลิปตัดไปอีกคลิปนะคะ